สามเดือนเนี่ยตอนที่เรา เปลี่ยนแปลงนะครับมาใช้ในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้ทดลอง
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราทดลองเนี่ยมันแตกต่างวิธีการในการใช้เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเช่นวิธีการละลายของผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าการเห็นคำคำว่าตอบสนองใบหรืออะไรมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรช่วยอธิบายให้พี่น้องได้ฟังด้วยครับ
ครับ ก็ที่สังเกตเห็นก็คือเริ่มต้นจาก เวิลด์แพลนท์แบบซองนะครับก็จะละลายได้เร็วจากเดิมที่ก็ละลายแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่รุ่นใหม่ชุดใหม่นี้พอเทใส่ผสมกับน้ำละลายเลยเร็วมากนะครับนะแล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือไคโตซานชนิดน้ำนะครับก็มีความรู้สึกสีจะเข้มขึ้นนะครับแสดงว่ามีการพัฒนาขึ้นนะครับแล้วเมื่อใช้แล้วนะครับที่ตอบสนองเร็วมากก็คือพืชเขาจะแตกยอดนะครับนะแตกยอดแตกใบได้ดีมากเลย